ชนะอื่นหมื่นแสนในแดนภพ ชนะคบทั่วไปในทิศา ทั้งยักษ์มารอมนุษย์สุเทวา ทุกแหล่งหล้าชนะได้แต่ไม่นาน สิ่งเหล่านั้นอาจสลับกับแพ้ได้ เปลี่ยนแปลงไปไม่คงตรงสถาน ชนะตนนั่นหนาผาสำราญ ตลอดกาลผ่านไปไม่แพ้เลย อัตตาหะเวชิตังไสยโย ชนะตนนั่นแหละประเสริฐที่สุด
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์